สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำคัญในเรื่องของ Bitcoin มาฝากกันด้วย รวมถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin นะครับ ก็ก่อนอื่นนะฮะ ต้องขอบคุณสยามบล็อกเชน ดอท คอม ด้วยสำหรับข้อมูลด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้มาดูกัน สาม ข่าวนะครับ ข่าวแรกครับ นักวิเคราะห์อย่างอาลีมาติเนสครับ เผย Bitcoin กำลังส่งสัญญาณขาขึ้นครับอาลีมาติเนสครับ ก็เป็นนักวิเคราะห์คริปโตที่มีผู้ติดตามนะฮะอย่างแพร่หลายเลยนะฮะ กล่าวว่า Bitcoin เนี่ยกำลังแสดงสัญญาสัญญาณขาขึ้นนะว่าจะพุ่งขึ้นนะครับ เขาบอกกับผู้ติดตาม หกหมื่นเก้าพันหกร้อย คนของเขาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย X นะครับ ว่า Indicator Bull Bear ใน Bitcoin กำลังแสดงสัญญาณขาขึ้น เขาคาดว่าแนวต้านถัดไปของ Bitcoin อาจจะสูงถึง หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะเอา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  <laughs> แล้วก็ ต่อมานะฮะเขาบอกว่า นักวิเคราะห์เนี่ยยังกล่าวอีกว่าจะมีบางสิ่งที่พิเศษเกิดขึ้นนะครับ หากว่า Bitcoin แตะระดับ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย จริงๆตอนนี้มันก็แตะไปแล้วด้วยนะ นะครับ มันแตะไปแล้ว ฉะนั้นแปลว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะขึ้นไปอีก นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ อาริมาติเนสเนี่ยยังชี้เห็นว่าบัญชีของวานหรือว่าเจ้ามือบนบน Binance เนี่ยกำลังแห่เปิด long BTC long ก็หมายถึงว่าเขาคาดกันว่ามันจะพุ่งขึ้น นะครับ ก็ จริงๆมันก็ขึ้นอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึง เพราะว่าวันนี้เป็นช่วงเย็นแล้วของวันที่ เอ่อของวันที่ ยี่สิบห้า นะฮะ ที่เราอัดคลิปนี้นะครับ ก็เช็คใน Bybit นะฮะ ว่าราคา Bitcoin ตอนนี้อัปเดตตอนนี้เท่าไหร่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ ฉะนั้นที่เขาบอกว่าแนวต้านถัดไปมันประมาณ หกหมื่นหกพัน ใช่ไหม ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะนั่นคือแนวต้านถัดไปที่อาจจะยังไม่ยังยังทะลุไม่ได้ หรือถ้าทะลุได้นี่น่าน่าจะน่าลุ้นเลยนะครับ ก็ใครที่ช่วงนี้นะครับทำเขาเรียกว่าซื้อแบบว่า Bitcoin เป็นแบบประจำนะครับ เขาเรียกอะไร ดี ซี เอ ป่ะ ก็ทำต่อไปนะ ไม่ว่าราคามันจะเท่าไหร่ก็ตามนะครับ มีไว้ดีกว่าไม่มี นะ มาดูกันที่ข่าวต่อไปสักนิดหนึ่งนะ เป็นข่าวของโดนัลด์ทรัมป์ นะครับ เพราะนี้ก็ใกล้ถึงช่วงเลือกตั้งเต็มทีแล้วนะฮะ โดนัลด์ทรัมป์ครับเล็งยกระดับการเงินของสหรัฐครับด้วยการใช้ DeFi นะครับ ก็ตัวโดนัลด์ทรัมป์เองก็ออกมาเปิดเผยแผนโปรเจกต์คริปโตอันใหม่ครับที่มีเป้าหมายให้สามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องพึ่งระบบธนาคารแบบดั้งเดิมครับ โปรเจกต์นี้จะใช้ชื่อว่า The Defi The Defiant Ones นะ Defiant Ones อืม ตามที่ประกาศออกมาผ่าน Telegram อย่างเป็นทางการของโปรเจกต์นะครับเนี่ยมันมีบางคนบอกว่าเนี่ยต่างประเทศเขาไม่ยอมรับก็หรอกนู่นนี่ ช่วยเปิดหูเปิดตาดูข่าวกันด้วยนะครับ ในแถลงการของทรัมป์นะฮะเขากล่าวถึงการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นการตอบสนองต่อสิ่งที่เขามองว่าเป็นแนวทางปฏิบัติที่ภาคการเงินกระแสหลักกีดกันนะครับแน่นอนสิเขาไม่อยากให้อำนาจในการควบคุมเงินหลุดไปอยู่ในระบบของบล็อกเชนนะครับ เขาบอกว่าธนาคารและผู้ทรงอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังต่างก็ต้องการอำนาจในการควบคุมเบ็ดเสร็จแต่ทุกอย่างจะจบลงตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครับทรัมป์เขียนไว้แบบนี้เลยนะฮะแปลกนะฮะการที่ผู้มีอำนาจอย่างโดนัลด์ทรัมป์จะเป็นประธานาธิบดีแต่บอกว่าเราจะปลดอำนาจตัวเองเว้ยให้ประชาชนมีอำนาจมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ประหลาดมากนะครับบอกเลย มันยิ่งกว่าการปฏิวัติซะอีกนะ การประกาศดังกล่าวครับอ้างถึงความขัดแย้งในอดีตของครอบครัวทรัมป์ครับเกี่ยวกับสถาบันการเงินนะทรัมป์ระบุว่าครอบครัวของเขาเนี่ยถูกถอดออกจากธนาคารไร้ซึ่งการเข้าถึงแพลตฟอร์มแล้วก็มีเกมการเมืองที่ปั่นหัวเราด้วยเออปั่นหัวเราได้นะครับ กลุ่มเทเลเทเลแกรมนี้นะฮะทำไมอ่านผิดจังเลยเนี่ยกลุ่มเทเลแกรมนี้นะฮะถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะฮะแล้วก็มีสมาชิกในกลุ่มรวม สี่หมื่นสองพัน คนแล้วนะฮะโคตรเยอะ ถึงกระนั้นครับรายละเอียดบนแพลตฟอร์มยังคงปล่อยออกมาอย่างมีข้อจำกัดครับอย่างไรก็ตามครับ อีริกทรัมป์นะลูกชายคนหนึ่งของโดนัลด์ทรัมป์ครับกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับทาง New York Post ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์ดิจิทัลครับ สิ่งนี้นำไปสู่การคาดเดาว่าโปรเจกต์อาจจะเกี่ยวข้องกับการทำ tokenize สินทรัพย์ในโลกแห่งความเป็นจริงหรือการขายสินทรัพย์เวอร์ชันดิจิทัลภายใน Metaverse นั่นเองนะครับ เอออยากรู้เหมือนกันว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาทำอะไรกันอยู่ตอนนี้นะเพราะว่า ดูเขาจะพยายาม ผลักดันมาทางคริปโตมากๆเลยนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างสวนกระแสกับ ผู้นำอีกฝ่ายหนึ่งพอสมควรแต่ว่าทางฝั่งของ เดโมแครตเองก็ไม่ใช่ว่าจะนิ่งนอนใจนะเขาก็เริ่มนะเปิดกว้างมากขึ้นนะในเรื่องของ cryptocurrency นะครับแต่โดนัลด์ทรัมป์นี่คือ กาวหนักมาก่อนเลย นะครับ มาดูข่าวต่อมากันหน่อยอันนี้น่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับบิตคอยน์เท่าไหร่นักแต่เกี่ยวโยงกันแน่นอนฮะพอพูดถึงบล็อกเชน นะครับ นักวิทยาศาสตร์ครับกำลังคิดค้นคอมพิวเตอร์ ดี เอ็น เอ ครับอันนี้เคยเห็นในข่าวอยู่เหมือนกันนะฮะที่อาจทำให้เซลล์สิ่งมีชีวิตทำงานแบบบล็อกเชนได้คือเขาใช้ เขาใช้เซลล์ของมนุษย์ครับ เออ ดี เอ็น เอ มนุษย์เนี่ยแหละครับไป ประมวลผลไปทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์ เพราะว่าจริงๆแล้ว ดี เอ็น เอ มนุษย์เนี่ย มันเก็บข้อมูลได้มากกว่าอีพวกฮาร์ดไดรฟ์ทั่วไปอีกนะครับมันมหาศาลมากนะฮะ คือถ้าเราสามารถ เอ่อแฮกตรงนี้เข้าไปได้ในระบบของร่างกายเราได้เราเราสามารถที่จะแบบ ค้นพบอะไรบางอย่างในในในเซลล์เราแล้วก็แล้วเราก็บันทึกอะไรไว้ในร่างกายเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ มหัศจรรย์มาก นะครับจริงๆ ในอนาคตใกล้ในอนาคตอันใกล้ครับขออภัย ในอนาคตอันใกล้ อาจมีความเป็นไปได้ครับที่จะมีการใช้งานเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั้งหมดภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะครับ โดยต้องยกเครดิตให้กับความก้าวหน้าล่าสุดในการคำนวณระดับโมเลกุลจากนักวิทยาศาสตร์ในสหรัฐอเมริกา จากการวิจัยตีพิมพ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ได้สร้างคอมพิวเตอร์ ดี เอ็น เอ ขึ้นมา ตามที่ Cointelegraph ครับรายงานก่อนหน้านี้ครับการจัดเก็บข้อมูลด้วย ดี เอ็น เอ นั้น มีมาระยะหนึ่งแล้วมันมีมาแล้วนะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่เพิ่งจะมี แต่นี่อาจเป็นคอมพิวเตอร์โมเลกุลเชิงฟังก์ชันเครื่องแรกของโลกครับที่สามารถทำฟังก์ชันการจัดเก็บและก็คำนวณผ่าน ดี เอ็น เอ แทนที่จะใช้ไฟฟ้าเช่นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแล้วก็สมาร์ทโฟนทั่วไปครับ เฮ้ยมันล้ำมากเลยนะ ในการทดสอบจนถึงขณะนี้ครับคอมพิวเตอร์ที่ใช้ ดี เอ็น เอ นี้สามารถแก้ปัญหาซูโดกุแล้วก็หมากรุกได้นะฮะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของมัน อืม เจ๋งว่ะ คอมพิวเตอร์ระดับระดับโมเลกุลส่วนใหญ่แล้วได้รับการพัฒนาโดยใช้ ดี เอ็น เอ สังเคราะห์ครับดังนั้นในขณะนี้จึงไม่น่าจะเห็นการใช้งานจริงใดๆสำหรับการแทรกซึมเข้าไปในสิ่งมีชีวิตนะครับ ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับอย่างไรก็ตามครับในทางวิทยาศาสตร์ ไม่มีอะไรที่หยุดยั้งทีมที่ได้รับรับทุนสนับสนุนแล้วก็มีแรงจูงใจเพียงพอจากการใช้รากฐานที่สร้างขึ้นในการวิจัยที่กล่าวมาข้างต้นเพื่อสร้างระบบการคำนวณภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ด้วยการพัฒนาแล้วก็การขยายตัวในอนาคตครับอาจเป็นไปได้ที่จะสร้างเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ใช้ ดี เอ็น เอ ภายในสิ่งมีชีวิต คืออย่างนี้ ข่าวเนี่ยเวลามันเขียนมันออกมาหลังจากที่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วไม่ได้แปลว่าทุกอย่างที่เขาวิจัยกันต้องเปิดเผยต่อสื่อ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ทดลองใช้กับสิ่งมีชีวิตจริงๆ เออก็แค่ยังไม่แถลงข่าวป่ะวะ นะครับ ด้วยฐานเบื้องหลังบล็อกเชน Inside a Human นะครับ จะคล้ายคลึงกับวิธีการทำงานของเครือข่ายบล็อกเชนในโลกคอมพิวเตอร์ครับแบบคลาสสิก เซลล์ต่างๆในร่างกายของบุคคลจะทำงานเป็นโหนดตรวจสอบความถูกต้องสำหรับธุรกรรมใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นบนบล็อกเชน cellular ในทางทฤษฎีครับจะเป็นไปได้เช่นการสร้างเครือข่ายบล็อกเชน cellular ภายในอวัยวะเช่นหัวใจหรือตับ เพื่อตรวจสอบการทำงานและก็ตรวจสอบความสมบูรณ์ของเซลล์ครับ นี่อาจเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตครับที่ปัจจุบันอยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์นะครับแต่งานวิจัยที่ก้าวล้ำซึ่งตีพิมพ์ดูเหมือนอย่างน้อยก็นำมันมาไว้ในขอบเขตของความเป็นไปได้ ดังนั้นไอ้ไอ้เรื่องในอนาคตที่เราจะเริ่มเริ่มนึกฝันถึงหรือเราเห็นในภาพยนตร์ที่ร่างกายเรามันจะบวกรวมกับคอมพิวเตอร์บวกรวมกับหุ่นยนต์ คือเรียกง่ายว่าเราจะเป็นไซบอร์กเนี่ย มันเป็นไปได้มากขึ้นนะครับคุณผู้ชม แล้วการที่มนุษย์จะมีอายุยืนยาวหรือไม่ตายหรือสามารถที่จะ เอ่อดาวน์โหลดตัวเองลงไป ลงไปในไม่ใช่เอาดาวน์โหลดสิอัปโหลดอัปโหลดตัวเองเข้าไป นะฮะในระบบอินเทอร์เน็ตหรือในคอมพิวเตอร์แล้วพอมีร่างใหม่แล้วย้ายกลับอะไรเงี้ยมันมันจะเป็นไปได้แล้วไหมอ่ะ ในอนาคตเราอาจจะต้องอยู่กันไปอีกสักร้อยปีพันปีก็ได้นะฮะ บางคนอาจจะเบื่อ สมมตินะ สมมติว่าผมอยู่ในร่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วแบบว่า เออ เรา เรา เราแบบ เราก็มีตัวตนของเราอยู่ในในโลก Metaverse ด้วย แล้ววันหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย เบื่อจังเลยอะเราแบบ เออ อยากจะไป ท่องอยู่ในโลกนั้นบ้าง เราอาจจะแบบ อ่ะ งั้นขอเอาร่างนี้พักก่อน เอาไป maintenance ได้นอนพักอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอัปโหลดตัวเองเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ในระบบ Metaverse แล้วเราก็ไปใช้ชีวิตในนั้นครับ เพราะนั้นก็เป็นโลกเสมือน ซึ่งเราก็มีตัวตนเหมือนกัน แต่อยู่ในโลกเสมือน นะครับ ซึ่งเราก็ยังเจอกับคนอื่นๆได้ที่เขาก็ใช้ใช้ Metaverse ใช้โลกที่เป็นโลกเสมือนเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่คราวนี้วันนึงอาจจะบอกว่าเออฉันจะออกมาตรงนั้นแล้ว ฉันจะออกมาใช้ร่างจริงของฉันแล้วเพราะว่า maintenance เสร็จแล้วอ่าอัปเกรดเสร็จแล้วแล้วก็ เราก็ดาวน์โหลดตัวเองลงไปกลับมาในร่างกายเราเว้ยเออดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไป เฮ้ยผมว่ามันมันเป็นไปได้นะฮะในอนาคตซึ่ง แต่แน่นอนผมว่ามันไม่ใช่สำหรับทุกคน มันจะเป็นเฉพาะกลุ่มคน แต่ ผมเชื่อว่าสินราคาเหล่านี้มันจะถูกลงแล้วมันจะง่ายขึ้น นะครับ ฉะนั้นอาจจะต้องมีการคัดกรองมนุษย์มากขึ้น ที่จะรักษาชีวิตเอาไว้ เนาะโอ้ผมว่านี่เป็นอะไรที่มันยิ่งกว่าหนังไซไฟนะฮะแต่ว่ามันเกิดขึ้นจริง แล้วหลายครั้งมันมันแอบทำเรียบร้อยแล้วล่ะมันไม่ได้มันไม่ได้แบบว่าต้องให้เรารู้ว่าทำหรือไม่ทำ เหมือนหุ่นยนต์นะครับตอนนี้เมื่อก่อนเราเคยเห็นว่าหุ่นยนต์เวลาเขาพัฒนาขึ้นมามันก็ขยับช้าใช่ไหมฮะทุกวันนี้มันขยับไวมากนะครับ เดินไวมากเหมือนคนก็ไปทุกทีแล้วนะฮะฉะนั้นเราเราไม่ได้ไปเราไม่ได้อยู่ไกลไปจากอนาคตที่เราเห็นในภาพยนตร์เลย นะครับยกเว้นแต่ว่าเราเอาตัวเราไปอยู่ในกลุ่มสังคมที่มันไม่มีอะไรแบบนี้อยู่รอบตัวก็จะรู้สึกว่าโลกเรายังคงเหมือนเดิมล้าหลังเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับทุกอย่างมันค่อยๆล้ำหน้าขึ้นแต่เราต่างหากที่ตามไม่ทัน เนาะฝากไว้กันแล้วกันนะฮะในเรื่องพวกนี้ด้วยคุณ ช่วยศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอย่าเพิ่งแบบ โอ้ยปิดใจไม่อยากเรียนรู้อะไรเลยแล้วก็ไม่ยอมติดตามข่าวสารนะครับอันนี้จะเป็นผลเสียกับตัวคุณนะครับฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะฮะบ้าที่สุดเรื่องของ Bitcoin ทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับที่ YouTube ครับ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับเพราะทุกที่มีคนไทยแล้วก็ในแฟนเพจนะฮะ Facebook zacknowbody ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยกด Subscribe กด Follow กด Like กดแชร์นะครับให้ กำลังใจกันนะฮะจะเป็นแบบให้เป็น Super Thanks เป็น Joy เป็น ดาวอะไรได้หมดเลยฮะตามแพลตฟอร์มที่เขาอนุญาตให้เราให้นะครับหรือว่าคุณจะให้เป็น True Money ก็ได้เป็น PromptPay ก็ได้เป็นเอ่อ Bitcoin และ Network ก็ได้นะครับตรงนี้นะฮะเป็น Wallet of Satoshi นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วใครอยากจะเทรด cryptocurrency ไม่รู้ใช้บริการเจ้าไหนดีนี่เลยแนะนำฮะ Bybit ครับนู่นเลย คิว อาร์ Code สุดจอเลยนะฮะสแกนสมัครได้เลยนะครับหรือเลื่อนลงไปใต้ใต้คลิปก็จะมีลิงก์ไว้ให้ก็กดสมัครได้เลยเปิดบัญชีครับแล้วก็ลองซื้อขายดูนะครับทำให้เป็นจะได้เก่งขึ้นแล้วก็รู้ว่าต้องซื้อและเก็บรักษาอย่างไรนะครับสำหรับ Bitcoin ผม แนะนำแค่ Bitcoin เท่านั้นนะฮะเหรียญอื่นผมไม่พูดถึงนะโอเคไหมไม่แนะนำนะครับโอเควันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ